เป็นอาจารย์ที่ดุเขี้ยว เพราะงานล่าสุดที่พี่ทำก็คืองานที่แบบรับเสด็จ
เราไม่อยากเรียนได้ เราจะไม่ไหวแล้ว แต่ก็ต้องไปทำงาน
แล้วแกคิดว่าทำแล้วมันดีไหมล่ะทำแล้วมันได้อะไร ขายคนนึงบอกขายคนนึงบอกไม่ขายคนนึงขายไม่ขายขายไม่ขาย เราต้องอยู่กับเขาไปจนจบปีสี่อ่ะ
สะ วันวันของเมฟครับ วันนี้นะครับเราจะไปสัมภาษณ์กับรุ่นพี่ปีสี่นะครับไปพูดคุยเรื่องการฝึกงานว่าทำยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง งานหนักไหมแล้วก็ประสบการณ์อยากให้เขาเล่าให้แบบพวกเราฟัง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเจอกับพี่พับพลอยเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้น ครับวันนี้เราอยู่กับพี่พับพลอยและก็พี่ปอนะครับอยากให้พี่สองคนเนี่ยแนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะพับพลอยเมฟปีสี่เอาตำแหน่งเลยปะ
เอาตำแหน่งด้วย
รองประธานสโมสรนักศึกษาคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร ปีการศึกษาตอนนี้แหละ แล้วก็ประธานเมฟปีสี่แล้วก็ประธานเมฟทั้งหมด
รุ่นใหญ่ซะด้วย
ชื่อปอครับเมปปีสี่ไม่มีตำแหน่งครับ
โอเคครับในคำถามแรกนะครับอยากรู้ว่าพี่ปอพี่พับพลอยเนี่ยเอ่อตอนนี้กำลังฝึกงานที่ไหนกันอยู่ครับ
พี่ฝึกที่ เจ เอส แอล Global Media ค่ะ เป็นบริษัทที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมี license แบบพวกรายการทีวีดังๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบช่วงนี้ฟรีทีวีมันก็ซบเซาลงเนาะ ก็ผันตัวมาทำทั้งอีเวนต์แล้วก็ออนไลน์ พี่ฝึกเอ่อ project manager
ของพี่ฝึก True Digital Park ครับ เป็นเหมือนเป็นฝ่าย Event Co ก็คือ True Digital Park เนี่ยก็จะมีแบบว่าเป็น Space Co-working Space มีพื้นที่ให้คนเนี่ยมาเช่าเพื่อจัดกิจกรรมจัดอีเวนต์ได้แล้วเราก็คอยประสานให้กับแต่ละฝ่ายเนี่ยในการจัดงานขึ้นมาครับ
ทีนี้ผมอยากรู้ว่างานในตำแหน่งที่พี่ทำอยู่เนี่ยคร่าวๆว่าทำอะไรบ้างในส่วนไหนแล้วก็มีความแบบท้าทายในการทำงานมากแค่ไหน
เอ่อของพี่ project manager ก็คือดู scope งานดูภาพรวมงานแบบว่าส่งงานต่อคุยกับคนนู้นคนนี้ควบคุมมอนิเตอร์ตัดสินใจงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่อะเป็น project manager assistant ก็คือเป็นผู้ช่วยของ project manager ตัวจริงอีกทีหนึ่งแต่ทีเนี้ยของพี่อะท้าทายมากตรงที่ scope งานมันใหญ่มากแบบว่า เพราะงานล่าสุดที่พี่ทำก็คืองานที่แบบรับเสด็จเปิดซุ้มเฉลิมพระเกียรติอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะ scope ใหญ่แบบปิดถนนทั้งเยาวราชมีเรื่องของ production ที่มากขึ้นมันท้าทายตรงที่พอ scope มันใหญ่ขึ้นมันก็เป็นอะไรใหม่ๆมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่แค่จัดคอนเสิร์ตหรือว่าอะไรที่เราเคยทำอยู่แล้วอะไรแบบนี้
ก็ของพี่ก็ฝึก Event Co ครับก็ความยากก็จะเป็นพวกการที่จะเจอลูกค้าที่ไม่เหมือนกันเราไม่รู้เลยว่าเขาจะต้องการอะไรในวินาทีไหนเราต้องคอยแบบรู้ข้อมูลของบริษัทเบื้องต้นแล้วก็หาว่าเราจะแก้ปัญหาให้เขายังไงให้เร็วที่สุดเพราะว่าถ้าลูกค้าเขาไม่โอเคกับที่ที่เราทำอยู่หรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะ complain มาหรือว่าจะมันจะมีกระบวนการของของผู้ใหญ่ที่จะมันจะ ส่งผลต่อเราได้อะไรเงี้ย
ก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างมีความท้าทายในทุกสายงานนะครับอ่าในคำถามส่วนต่อไปนะครับอยากรู้ว่าเนี่ยเนื้อหาที่เรียนมาเนี่ยพี่เรียนมาถึงปีสี่ละพี่คิดว่ามีเนื้อหาในส่วนไหนที่แบบเราเรียนมาแล้วได้ใช้จริงในงานที่เราทำครับ
เอาจริงๆพี่ว่ามันได้ใช้จริงหมดแหละ แต่ว่ามันจะได้ใช้น้อยได้ใช้มาก อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง เราเรียนหลายวิชามากๆอะไรอย่างเงี้ยแบบตั้งแต่ Production Management ไปจนถึง เอช อาร์ ไอ้ skill เอช อาร์ อย่างเงี้ยตัวพี่อ่ะจะไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่อย่างปออย่างเงี้ยปออาจจะได้ใช้เยอะ เพราะว่าปอต้องคุยกับคนเยอะ แต่อย่างของพี่อย่างเงี้ยพี่ว่าที่ได้ใช้แบบสุดๆเลยคือ skill การทำอะไรสักอย่างให้ตรงโจทย์อ่ะมันคือการที่แบบเรารับมาว่าเขาอยากได้แบบนี้ A B C D แต่ A B C D อ่ะในพื้นที่ขนาดเนี้ยในความเป็นจริงแล้วมันทำได้ยากมาก แต่เราต้องทำยังไงให้มันยังได้ A B C D หรือถ้ามันทำไม่ได้จริงๆเราจะต้องไปคุยกับเขายังไงให้มันได้แบบได้แค่ A B นะพี่ C D ยังไม่ได้ C D ขอถอยไปอีกสองบล็อกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออมันคือ skill ที่แบบต้องทำให้ทันต้องทำให้ได้ทำไม่ได้จะทำยังไงต่อ แก้ยังไงให้มันได้
ของพี่ก็อย่างที่พระพลอยบอกว่า เอช อาร์ ที่ต้องคุยกับคนเยอะต้องคอยประสานงานกับหลายๆฝ่ายอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ต้องใช้พวก management ด้วยที่แบบว่าเราต้องทันให้กับงานที่มันเกิดขึ้นน่ะเราต้องทันว่าเขาต้องการอะไรแล้วเราต้องหาวิธีแก้ให้เขาให้ไวที่สุดเพื่อให้งานมันไปใต้แล้วก็แบบว่ามันจะไม่มีปัญหาภายหลังอะไรอย่างนี้
ก็ถือว่าที่เรียนมาเนี่ยก็ได้ใช้กันเกือบหมดแต่ว่าอยู่ที่ว่าในสายงานของเราอะใช้บ้างไม่ใช้บ้าง
ใช่ ใช่
แต่ว่าในกลับกันครับมีเอ่ออะไรที่รู้สึกว่าเนี่ยที่ไม่ได้มีสอนเราแต่ว่าเราไปแบบไปเซอร์ไพรส์เจอในงานเลยอะไรเงี้ย
โหเต็มเลยอ่ะแต่มันไม่ใช่ว่าเขาไม่สอนนะมันพี่ว่ามันคือแบบประสบการณ์มากกว่าคือออกไปอ่ะไม่รู้หรอกว่าจะเจอคำพูดอะไรบ้างไม่รู้หรอกว่าจะเจอลูกค้าแบบไหนบ้างไม่รู้ว่าจะเจอโจทย์แบบไหนบ้างอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่ไม่คิดหรอกว่าพี่จะไปเจอโจทย์คือต้องแบบคิงเสด็จอย่างเงี้ยเออไกลตัวมากเลยเออแต่พอแบบสุดท้ายที่แบบต้องทำอย่างเงี้ยมันแบบมันมีรายละเอียดยิบย่อยที่มันยิบย่อยยิ่งกว่าการจัดคอนเสิร์ตหนึ่งครั้งที่เคยทำมามากๆเลยอะต่อให้เรารับน้องเด็กสี่ร้อยคนอย่างเงี้ยก็ไม่เท่างานนี้เพราะงานนี้คือแค่คนมารับเสด็จที่พี่ต้องดิวด้วยอะก็สี่ห้าร้อยคนแล้วต่อหนึ่งบล็อกนะแล้วปิดทั้งถนนอะด้วยความที่เราไม่เคยเจออะมันก็จะใหม่มันก็จะตกใจอยู่แล้วเป็นธรรมดาเนี่ยแหละมันไม่ได้ว่าเขาไม่ได้สอนแล้วเราเราเลยไม่รู้มันคือการที่เราต้องไปเจอเองแล้วดึงสิ่งที่เขาสอนอะมาใช้เพราะยังไงคนเรามันก็เจองานไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละเนาะพี่ปอเห็นด้วยเนาะ
ตามนี้เลยตามนี้เลยครับ
ในคำถามสุดท้ายของผมนะครับผมอยากรู้ว่าชีวิตสามปีที่ผ่านมาเนี่ยกับปีเนี่ยที่ฝึกงานเนี่ยชีวิตการเรียนกับการฝึกงานเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่ชอบแบบไหนมากกว่าและแบบแบบไหนมันดีต่อพี่มากกว่า
ให้ตอบก่อน
การเรียนครับเพราะว่าคือเรียนเนี่ยเราไม่อยากเรียนได้แต่ถ้าไปทำงานเนี้ยเรามีเวลา งานกะลาจำกัดเราจะลาทุกวันไม่ได้เราจะขี้เกียจตื่นไม่ได้เราต้องไปทำงานทุกวันถึงว่าเราจะแบบเราจะไม่ไหวแล้วแต่ก็ต้องไปทำงาน
แต่พี่พี่เป็นพี่เป็นคนบ้างานพี่ชอบทำงานมากกว่าเพราะว่าพี่สนุกอะคือมันเหนื่อยนะมันมันเหนื่อยมันเครียดมันยุ่งเหยิงมันเยอะสิ่งเยอะอย่างแต่ว่ามันมันสนุกแล้วมันก็เจออะไรไม่ซ้ำแต่ละวันเลยคือเปลี่ยนเรื่องเครียดไปเรื่อยๆอะอย่างตอนเราเรียนเงี้ยถ้าเราเครียดโปรเจกต์ก็คือเราเครียดโปรเจกต์อยู่สามเดือนแต่อันนี้คือพี่เปลี่ยนเรื่องเครียดทุกวันเลย
เครียดไปซ้ำจำเรื่องไม่ได้
ใช่แล้วพี่ก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่แก้ปัญหาของเมื่อวานไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเออคือมันแบบมันวาไรตี้มากเลยแต่ว่าตอนเรียนอ่ะมันก็จะมีอะไรอย่างนี้เหมือนกันแหละแต่ว่ามันจะเป็นหัวข้อเดิมในการเครียดไงอย่างเช่นแบบเอาวันนี้เครียดว่าเราจะเลือกวงไหนมาเล่นคอนเสิร์ตดีแต่สุดท้ายคือเครียดเรื่องคอนเสิร์ตนี้อยู่ดีเออแต่อันนี้คือพี่แบบวาไรตี้อ่ะเออไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะแต่คือแบบหนักก็จริงแต่ว่ามันสนุกแต่ว่าอย่างของงานพี่อย่างเงี้ยพี่ไม่มีเข้าออฟฟิศไงเออพี่ก็จะแบบ flexible เรื่องเวลาพี่อาจจะประชุมสามโมงเย็นเสร็จออกมาสี่ทุ่มอย่างเงี้ยอ่าพี่ก็เคยมาแล้วไปประชุมมาแล้วงานต้องเสร็จภายในพรุ่งนี้ก็คือมันมันคือการที่แบบเราต้องดีลกับตัวเองอ่ะอืม
โตขึ้นก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นแบบบางทีเรา
อ่าใช่ ใช่
เรียนอยู่แล้วตอนเราเรียนเราอาจจะแบบปล่อยใจได้บ้างแต่แบบพอเราขึ้นงานอะไรเงี้ยเราเราปล่อยอะไรไม่ได้เลยครับ
อืม อืม
คำถามต่อไปนะคะพี่พปอแล้วก็พี่ปอเนี่ยมีคำแนะนำอย่างให้แบบน้องๆที่แบบอยากทำงานหรือว่าอยากฝึกงานในแวดวงดนตรีเนี่ยมีคำแนะนำอะไรบ้างไหมคะ
วงการดนตรีมันกว้างสำหรับพี่พี่ว่ามันกว้างมากลองหาดูว่าตัวเองชอบอะไรจริงๆในวงการดนตรีหรือว่าบันเทิงกันแน่มันก็จะมีหลายสายมีสายอีเวนต์มีสาย marketing มีสายเป็น เอ อาร์ เป็นเบื้องหลังที่แปลว่าแบบเบื้องหลังของระบบทำ sound ทำ tech ทำ production อะไรอย่างเงี้ยเออระหว่างนี้ก็ลองหาดูว่าตัวเองชอบอะไรแน่ๆพี่ว่าต้องแยกระหว่างคำว่าชอบกับคำว่าเก่งอย่างพี่อย่างเงี้ยจริงๆพี่ชอบ marketing แต่พี่อ่ะไม่ได้เก่ง marketing ขนาดนั้นเออแต่ว่าพี่อ่ะดันมาเก่ง management มากกว่าพี่ก็เลยเดินต่อในสาย management เพราะถ้าเกิดสมมติว่าวันหนึ่งพี่ทู่ซีทำ marketing marketing ไปเรื่อยๆแล้วพี่เครียดกับมันอะวันหนึ่งสิ่งที่เราชอบแต่ไม่ได้เก่งอะจะกลายเป็นสิ่งที่เราทรมานตัวเองเว้ยโคตรคมอะเอาสู้หน่อยเว้ย
คมอ่ะ
ไม่ไม่สุดก็ต้องรู้ตัวเองครับว่าแบบว่าชอบกับเก่งมันไม่เหมือนกันถ้าอย่างของพี่เนี่ยดันโชคดีที่อันที่ชอบกับอันที่เก่งอ่ะมันคล้ายๆกันมันเลยทำได้เร็วแล้วก็ทำง่ายอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็ต้องดูก่อนถ้าสมมติว่าเราแบบไปชอบเบื้องหน้าอย่างเงี้ยเราก็ให้ไปให้สุดเลยแต่ถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเราอยู่เบื้องหลังมันสบายใจกว่ามันเก่งกว่าก็มาอยู่ข้างหลังเราก็หาว่าอันไหนที่เราทำแล้วมันจะมีประโยชน์ต่อโปรเจกต์นั้นมากที่สุด
เดี๋ยวคำถามต่อไปนะคะคือพี่ๆเนี่ยแบบมองอนาคตตัวเองในวงการดนตรีไว้ยังไงแล้วก็แบบหลังจากเรียนจบอะไรเงี้ยค่ะ
พี่อาจจะยังไม่ได้แตะวงการดนตรีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น วงการดนตรีไทยอ่ะมันกำลังโต มากๆ หมายถึงว่าแบบพื้นที่มันกำลังขยายกว้างให้กับศิลปินต่างๆ เยอะมาก ซึ่งแปลว่าตอนนี้คือมันต้องการคนเข้ามาพัฒนาเยอะ เด็กๆเรานี่แหละ ก็กำลังจะเติบโตไปพัฒนาในส่วนนั้น แต่ว่าอย่างพี่อย่างเงี้ย ถ้าพี่มองตัวเองในอนาคตพี่มองว่าพี่น่าจะแตะวงการบันเทิงก่อน ค่อยกลับมาวงการดนตรี แต่พี่คิดว่าพี่กลับมาแน่ๆ เพราะว่าใจพี่ยังชอบทำคอนเสิร์ตอยู่มากๆที่สุดเลย เพราะพี่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบสนุกอะมันได้เห็นว่าคนที่เขาซื้อบัตรมาดูอะเขามีความสุขจริงๆ จะมี feedback ที่แบบเออคนเดินออกมาจากงานแล้วมาคุยกับ staff อะไรอย่างเงี้ยเออตรงนั้นน่ะมันน่ารักมากเลย อย่ากก๊อปนะ
กอล์ฟแน่นอน ถ้าอนาคตก็น่าจะอยู่วงการดนตรีแหละครับ ก็ถ้าสมมติเป็นไปได้ก็อยากทำคอนเสิร์ตต่อเพราะว่ามันอย่างที่บอกมันสนุกจริงมันมันเหนื่อยแต่มันสนุกแบบสนุกมากๆมันยิ่งทำกับตอนที่ทำกันทำกับแก๊งเพื่อนๆสิบเอ็ดคนอะไรเงี้ยโคตรมันมันเป็นอะไรที่แบบหาอะไรประสบการณ์อะไรอย่างงี้ไม่ได้แล้วอะคนสิบเอ็ดคนจะทำคอนเสิร์ตขึ้นมาแล้วจะมีคนดูสามร้อยมาได้อะได้กำไรมหาศาลอะไรเงี้ย
โอเคค่ะเดี๋ยวคำถามสุดท้ายเนี่ยคิดว่าปีหนึ่งจนถึงปีสี่ตอนเนี้ยรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างคะมหาวิทยาลัยศิลปากรคณะดุริยางคศาสตร์เอกนี้เอกธุรกิจดนตรีและบันเทิง
พี่พูดให้อย่างนี้ละกัน เหมือนที่เขาพูดเลยเว้ยว่าเขาสอนให้เราเป็นเป็ด เด็กหนึ่งคนที่เขาผลิตออกมาทำได้ทุกอย่าง แต่ขึ้นอยู่กับว่าเด็กคนนั้นอ่ะจะมี passion กับ skill ไหน เด็กคนนั้นก็จะมี skill นั้นที่ expertise มากกว่าคนอื่น อันนี้คือในในส่วนของเอกนะ ก็คือสอนให้เราเป็นเป็ดจริงๆทำได้ทุกอย่าง พี่ทำได้ตั้งแต่ยืนเป็น staff จนไปถึงคุม staff เป็นพิธีกรพี่ก็เป็นได้ คือมันเป็นเป็นได้หมดทุกอย่างเลย แต่อีกอย่างนึงที่สำคัญคือคณะเว้ย อันนี้แอบโปรโมทเล็กๆ ถ้าสมมุติว่าเด็กๆอยากได้ skill จากเพื่อนๆสาขาอื่นด้วยอ่ะ ให้ลองทำกิจกรรมคณะดู เช่นแบบรับน้องหรือว่ากิจกรรมกีฬาสีหรืออะไรต่างๆเงี้ยของคณะ ถ้าเกิดว่าเราได้มีเพื่อนหรือว่าแบบเออ community กับสาขาอื่นด้วยอ่ะ เราจะรู้ว่าทุกสาขาที่เนี่ยไม่มีสาขาไหนขาดกันได้เลยจริงๆ อย่างเช่นแบบฝั่งดุริยางค์อย่างเงี้ยเขาก็ขาดเราไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาขาดเราอ่ะเขาจะมีผู้จัดที่จัดคอนเสิร์ตให้เขามีพื้นที่ไปเล่นดนตรีได้ยังไง แต่อย่างมุมเราอย่างเงี้ยเรามีเวทีเรามีพื้นที่เรามีคนดู แต่เราไม่มีนักดนตรีก็ไม่ได้ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในฐานะสโมสรคณะดุริยางคศาสตร์
Yes.
อย่าลืมมาเข้ารับน้องกันเยอะๆนะ
คือเข้าใจว่าปีหนึ่งเข้ามามันทุกคนใหม่กันหมดไม่ไม่ไม่รู้จักกันแต่ว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้หากลุ่มเพื่อนที่ให้ดีอะไวๆเพราะมันมีผลแบบมีผลต่อการใช้ชีวิตมากๆอะอย่างพี่อย่างเงี้ยคือตอนปีหนึ่งพี่เรียนออนไลน์พอปีสอง
<laughs>
ใช่ใช่ใช่
เทอมหนึ่งอะมันเพื่อนใหม่หมดเลยคือเพิ่งเจอกันปีสองเทอมหนึ่งแล้วไปอยู่กลุ่มที่ทำงานแบบไม่ตรงกับเราความคิดไม่ตรงกันอะไรอย่างงี้อ่าแต่พอแบบปีสองเทอมสองเนี้ยก็เจอเพื่อนอีกแก๊งหนึ่งก็คือแก๊งปัจจุบันที่อยู่กันจนปีสี่
อ่าเข้าใจ
ชื่อแก๊งอะไร
เงี้ย ชื่อกลุ่มไฮไฟครับ เป็นแก๊งทำคอนเสิร์ตโคตรเท่แห่งมอนี่ครับ
ถือให้ตรงนี้
คือการทำงานของไฮไฟอย่างเงี้ยมันเป็นระบบที่แบบว่าทุกคนรู้หน้าที่ตัวเองว่าใครเก่งอะไรใครทำอะไรได้ใครทำอะไรได้แล้วมันเวลาทำงานนะมันจะไวมากที่คือเราจะรู้เลยว่าถ้าสมมติอยากได้อย่างเงี้ยให้ทำกับให้คนนี้ทำอยากได้อย่างเงี้ยให้คนนี้ทำแล้วการทำงานมันก็จะง่ายมันจะเป็นระบบแล้วก็ก็งานก็จะออกมาดีด้วยใช่มันจะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ถ้าแบบเป็นเพื่อนที่สนิทกันแล้วมาทำงานอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีมุมบางมุมที่แบบว่าพูดกันไม่ได้คือถ้าแบบไม่ซีกันจริงๆแบบถ้าถ้าพูดออกมาแล้วทะเลาะแน่หรือแตกหักแน่นอนถ้าแบบ
พวกพี่ทะเลาะกันหนักสุดคือเรื่องนี่ตัดสินใจว่าในคอนเสิร์ตจะขายเสื้อหรือไม่ขายเสื้อดี อันนี้คือเรื่องที่เถียงกันในไลน์กลุ่มแบบขายคนนึงบอกขายคนนึงบอกไม่ขายคนนึงขายไม่ขายขายไม่ขายอีกคนนึงแจกแจกกี่ตัวแจกห้าตัวแจกสิบตัวแจกเจ็ดตัวอันนี้คือเรื่องที่พวกพี่ทะเลาะกันหนักสุดละ
เรารีวิวเอกไปละทีนี้ผมว่าพี่ๆอยากอันนี้รีวิวอาจารย์ที่สอนวิชา Introduction to Project Management
เรารู้ใช่ไหมว่าเขาไม่ได้สอนแค่วิชา Introduction to Project Management
รู้แต่ว่ายังไม่ได้เรียน
เราต้องอยู่กับเขาไปจนจบปีสี่อ่ะ เป็นอาจารย์ที่ ดุ เขี้ยว คือเขาเป็นคนดุเขาเป็นคนเขี้ยว เขาเป็นคนเป๊ะ เขาเป็นคนไม่ปล่อย แต่ว่าคือเด็กๆปีหนึ่งปีสองอ่ะ จะยังไม่ค่อยเข้าใจเขาเท่าไหร่ เออ จะยังรู้สึกว่าแบบ โอ๊ยทำไมถึงถามแบบนี้หนูมาถามอาจารย์เพราะหนูอยากได้คำตอบแต่อาจารย์ถามหนูกลับมาทำไม อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอยิ่งโตโตขึ้นไปอ่ะ จะรู้ว่าที่เขาถามอย่างนั้นอ่ะ เพราะว่าเด็กสายเราอ่ะ มันไม่สามารถสอนให้จำได้เว้ย มันคือต้องเป็นการสอนให้คิดเองได้ นั่นคือสาเหตุทำว่าทำไมเขาถึงถามแกกลับกันบ่อยๆ ว่า สมมติแกไปถามว่าผมทำโปรเจกต์นี้ได้ไหมอาจารย์ แล้วแกคิดว่าทำแล้วมันดีไหมล่ะทำแล้วมันได้อะไร
วันนี้ครับอาจารย์ผมมีโปรเจกต์ว่าผมจะทำเป็นวันวันของ MEB เป็นโปรเจกต์แบบคลิป vlog ถ่ายในมอแบบให้ทุกคนเห็นบรรยากาศภายในมอ
แล้วมันต่างกับ vlog ของกลุ่มอื่นยังไง
อุ้ยเป๊ะเลยนะเนี่ยโดนเดียวกัน
เห็นปะ เห็นปะพี่บอกเขามาสี่ปีอะไรเนี่ยอะอย่างสมมติเขาถามแกว่า แล้วมันเป็น vlog ที่ต่างกับของคนอื่นยังไงอะถ้าแกหาคำตอบไม่ได้อะแปลว่าคลิปแกอะจะไม่แตกต่างกับคนอื่นจริงๆนะเว้ย แล้วเขาก็จะไม่ได้เลือกดูคลิปแก เพราะว่ามันเหมือนกันหมดเลย เออ คือเขาถามเพื่อแบบเพื่อให้แกได้อะไรสักอย่างกลับไปอะแต่ว่ามันจะแบบมันจะมีความแบบมาม่ามันจะมีความแบบแม่ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เป็นมาม่าเป็นคุณแม่ทุกคน น่ารักจริง
ถูกต้องครับ
ๆ แต่ว่า เออเดี๋ยวโตมาก็เข้าใจเองแหละ เออต้องโตมาก่อนอ่ะ เดี๋ยวโตมาเข้าใจเออรักนะจ๊ะ
นะครับคำถามสุดท้ายเราอยู่ที่คาเฟ่เพชรอยากให้รีวิวเอ่อเมนูโปรดเลย
อันนี้ไม่ใช่ชานม ไม่ใช่ชาไทยไอให้เรียกว่าชานมสีส้ม ทุกคนมาสั่งตามได้นะคะ ชานมสีส้ม จริงๆคือชาไทยนั่นแหละแต่อร่อยมาก หวานชื่นใจ ตับไตถูกลืม
อืม
ชานมสีชมพูครับก็สั่งตามเลยแค่เปลี่ยนสีอร่อยเหมือนกันหวานเหมือนกันเป๊ะ
อืม ขอบคุณพี่ๆพระพลอยและก็พี่ปอมากนะครับที่มาให้เวลากับพวกเราในวันนี้นะครับก็จากการขอคำคมหนึ่งคำ
ถ้าไม่มีจานยุ้ยใครจะคุยประวัติหนู ถ้าไม่มีจานแบงค์ใครจะคอยเตะแข้งใส่หนู ถ้าไม่มีจานอาร์มใครจะถามหนู และถ้าไม่มีพี่พับพลอย ก็ไม่มีเทปในวันนี้สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับมาได้เร็วแค่ไหนนะครับวันนี้ขอหลอนไปการและลาไปก่อนนะครับสุเมฟเจอพี่
วันวันของเม็บ
อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับ
พี่ผ่านมาแล้วไอ้น้อง
เออ